ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัด Bomunsa นะครับผม ซึ่งเขาต้องเดินทางข้ามจากเกาะคังฮาวามาอีกเกาะหนึ่งครับผม มันอยู่ติดกันเกาะมันอยู่ติดกัน เขาต้องเดินทางข้ามมาอีกเกาะหนึ่ง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่าในวัดจะสวยงามหรือเปล่า เดี๋ยวตามเบิ่งกันเหมือนกันครับผม นะครับเขาต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้เนาะครับผมนี่ ตรงทางเขานี่ครับผม ซื้อตั๋วก่อนจังสิขึ้นไปได้เนาะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ตั๋วแล้วนะครับผม ตั๋วราคา2,000เนาะครับผม แล้วเราขึ้นไปเบิ้งข้างบนกันครับผม ตอนนี้เขาก็จะย่างขึ้นไปข้างบนเนาะครับผม การลักษณะวัดก็สิเป็นคล้ายๆกับวัดที่ไปเมื่อกี้นี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบื้องตัวนี้ก่อนเนาะครับผม เบื้องรถก่อนเด้อก่อนขาม ไปแล้วครับ เดินขึ้นไปดูว่ามีอะไรข้างบนสวยหรือเปล่า ขึ้นมาฮอดก็เจอปลาทองเลยนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นกองเนาะครับผม กองไส้เขา กำลังบูรณะครับผมวัด เราจะไปไหนดี ไปทางไหนดีครับผม ไปเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่ง ไปไหว้พระใหญ่กันครับผม โอ้วัดนี้ใหญ่อยู่ครับผมใหญ่สูง ท่านจะไปไหว้พระพุทธรูปที่เขาแกะสลักก็ต้องขึ้นทางนั้นครับผม ขึ้นทางนั้นย่างไปสูง สูงครับผมไปวัดเมื่อกี้นี่มาปวดขาไปแล้วครับผม เดี๋ยวเขาอยู่แค่นี้แหละครับจังหน่อยก็สิลงไปแล้วครับ ไหนเรา เดินมาดูอ๋อมีพระพุทธรูป พามาเบิ่งระฆังครับผม ระฆังยักษ์ พาเบิ่งวิวพี่น้องเอ้ย วิวสวยลมเย็นด้วย ไหมันใส่กิมจี้ไว้บ่น้อนี่แม่นบ่บุนี่ นี่ครับเบิ่งพระพุทธรูปตรงนี้ครับผม อันนี้คือทางขึ้นไปที่ว่าที่ไปไหว้กันนั่นเนาะครับผมไหว้พระพุทธรูปแกะสลัก ผมบ่ขึ้นหรอกครับผมปวดขาแล้วมื้อนี้ เอาไว้เที่ยวหน้าก่อนจังขึ้นเนาะครับ อากาศรอบวัดอีกรอบนึงครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางลงรถสั้นบ่สั้นครับผม สูง สูงมากลงก็ยากครับผม ค่อยลงเอา ตรงนั้นก็จะมีร้านค้านะครับร้านค้าร้านกาแฟไว้อยู่ ตอนนี้เขาก็จะเดินทางลงข้างล่างนะครับผม ทางสั้นขนาดเลย แต่ก็ดีอย่างครับตัววัด กับจุดขายตั๋วมันบ่ไกลกันปานใดเนาะครับผม มันก็ ใกล้อยู่ครับแต่ว่าคันสิขึ้นไปฮอดหน้าผาผมบ่ไหวดอกครับ พอดีผมฝากกระเป๋าไว้อยู่จุดนี้เนาะครับผมกับ อาจจะชี้เพิ่นนี่ เอากระเป๋าไว้ครับแล้วลงไปข้างล่าง ไปรอขึ้นรถเมล์ครับผม ไปรอขึ้นรถเมล์ เพิ่งบริเวณทางลงครับผมก็จะมีขายผักขายหญ้าคือบ้านเฮาแหละครับผม แต่ผมย่างหาบักพริกก่อน ใส่บ่นี่ โอ้มีเห็ดหลินจือน้ำตัวนี้ ว้าย
어, 거기다 좀,
고추 얼마예요?
예?
고추 얼마예요?
고추 5,000원인데요. 더
이거
5,000원.
5,000원?
예.
이거?
예, 더 줄게, 더.
아, 많이요.
예, 많이요.
아. 5,000 วอนครับพี่น้อง เอาพริกซื้อพริกไว้กินเนื้อย่างมื้อเลี้ยง
왜 이리 주셔, 그거.
아니요.
더 줄 게.
나 혼자 먹어. นี่
어떻게 할까?
นี่
땅콩 잡.
어, 괜찮아요.
이거 어떻게 할까?
นี่
비싸게 샀는데.
นี่ อันยายผมซื้อพริกน้ำเมื่อกี้เนี่ยเราเสียน เอาหมกทั่วให้น้ำผมแล้วบอกดอกครับเพราะว่าผมบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะ ก็เลยว่าเอาเต็มหมกพริกแล้วหมกพริกก็หลายโพด <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผม เดี๋ยว เราไปหากับข้าวกินตอนแลงที่ ตลาดปลาแล้วก็ เราไปเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ ที่พักเนาะครับผม ไปกันครับ